สวัสดีค่ะ มาพบกับ Yaya Story ในช่วงยาย่าบิวตี้นะคะ วันนี้จะมาแต่งหน้าต้อนรับตรุษจีนนะคะ เพราะว่าอีกหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นตรุษจีนก็จะมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะแต่งหน้าแบบตรุษจีนนะคะ ก็ ลง บำรุงผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก็ ทิ้งเวลาไป สักนิดนึงเพื่อให้ตัวครีมตัวบำรุงอย่างมันซึมเข้าไปแล้วก็เราค่อยมาลงรองพื้นกันนะคะ การลงรองพื้นทำไมต้องลงรองพื้น การลงรองพื้นจะทำให้หน้าเราอยู่ทนมากขึ้นนะคะ ทำให้หน้าเราติดทนมากขึ้น เพราะว่านี่คือแต่งหน้าอยู่ทั้งคือครั้งเดียวอยู่ได้ทั้งวันเลยไม่ได้เติมเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากรองพื้นก็สามารถใช้แป้งเค้กก็ได้หรือจะ แต่ถ้าคนไหนสุขภาพผิวดีมากเนี่ยอาจจะใช้แค่แป้งแบบบางๆเบาเหมือนเกาหลีอะไรเงี้ยก็ได้บีบีอะไรเงี้ย แต่ก็อย่าลงเยอะอย่าลงหนามากมันจะดูแก่ไปนะคะมันจะดูไม่ใสๆไม่ใช่วัยรุ่นอะไรเงี้ยมันก็จะดูแก่ มันจะดูเหนอะหนะดูแบบดูดักหน้าค่ะ นะคะ ก็พยายามลงบางๆลงรองพื้นก็ลงบางๆนะคะ หูก็ลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใช้ พับกดรองพื้นกดเอานะคะ กดเพื่อให้มันหน้ามันจะใสขึ้นเพราะว่าตัวรองพื้นมันจะได้ซึมปิดรูขุมขน แล้วก็ ถ้าเราเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยๆก็พยายามดูแลผิวหน้านะคะขัดหน้านวดหน้าพวกหน้าเลเซอร์อะไรเงี้ยแล้วแต่สะดวกแต่ละคนนะคะแต่ว่า เพราะว่าการล้างหน้าอย่างเดียวอาจจะไม่สะอาดแล้วก็บางคนอาจจะ ใช้ครีมล้างหน้าช่วยได้นะคะครีมเป็นครีมบำรุงผิวนะไม่ใช่ครีมล้างหน้าธรรมดาเป็นครีมสำหรับใช้ล้างเครื่องสำอางนะคะ เรียกครีมล้างเครื่องสำอางนะ แค่นี้เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ มาลง shading เหมือนเดิม ทำอยากใครอยากแต่งหน้าสวยอยากแต่งหน้าเก่งๆก็คือทำซ้ำๆทำซ้ำๆทำให้เก่งทำให้เร็วเดี๋ยวก็จะเป็นเองแล้วก็จะดีเองค่ะแล้วก็ เราก็ค่อยเปลี่ยนสไตล์แต่งอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแต่งหนาๆอยากแต่งจัดๆแต่งเปรี้ยวๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่บุคคล แล้วแต่ความชอบนะคะ ดังเราต้องโด่งนะครับเพราะปีกจมูกใหญ่เราก็ ต้องทานะตรงปีกจมูกเนี้ยมันจะได้ดูปีกจมูกเล็กโด่งด้วย เห็นไหมคะมันก็จะทำให้โด่งพุ่งแล้วนะคะแล้วเราก็มาใช้ เก็บรูปหน้านะคะเก็บกรอบหน้า หน้าเราก็จะเรียวลงแล้วนะคะเรียวแล้วแล้วก็มาลง shading ลงไฮไลท์นะครับแล้วก็ลงเป็นลงไฮไลท์ ถ้าอยากให้ขาวให้ หน้ามิติมากๆก็ลงไฮไลท์เยอะๆไปเลย แต่คือมันจะดูบล็อกๆนะคะแต่ก็ คือความชอบของเราไม่เหมือนกัน ถ้าชอบก็จัดไปนะคะ การแต่งหน้ามันไม่มีอะไรกะเกณฑ์ไม่มีอะไรแน่นอน ก็ใช้นิ้วเกลี่ยก่อนนะคะ แต่ใครไม่อยากใช้นิ้วอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้พับกดเลยค่ะ ใช้ใครพับเกลี่ยเอา แต่นี่คือใช้พับแล้วมันจะ control ยากเนาะเพราะว่าถ้าใช้นิ้วมันจะสัมผัสกันหน้าเลยมันก็จะรู้ว่า ควรหนักขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตรงอย่างเงี้ยคือเราลงเยอะไปแล้วก็กดกดกดหลายๆรอบกดเยอะๆหน่อยเดี๋ยวมันก็หายมันก็จะตัวพับมันก็จะดูดออกมา มันก็จะ บางเบา ตัวนี้คือทำทำไมทำเพื่อไม่ให้เราเห็นริ้วรอยเห็นไหมเป็นคนที่ชอบขมวดเองขมวดคิ้วแล้วก็เลยทำให้หน้าผากมีรอยย่นทีเนี้ย เราก็ใช้ตัวไฮไลท์นะคะเป็นตัวปกปิด ตัวกลบเกลื่อนเป็นใช้แสงและเงาเนาะ ใช้ไฮไลท์เป็นตัวกลบเกลื่อน ได้แล้วนะคะสวยแล้วนะแค่นี้หน้าเราก็เปลี่ยนแล้วนะคะหน้าก็จะเรียวแล้วก็ รอยย่นรอยตีนกามันก็จะไม่ชัดแล้วนะคะมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นแล้วเราก็มาลงแป้งกันค่ะ แต่ถ้าใครเป็นคนหน้ามันก็ลงรองพื้นหนานิดนึงนะครับเพราะว่าลงแป้งอาจจะลง นิดหนึ่งลงให้ซับแป้งจะเปื้อนนิดหนึ่งเพราะมันต้องซับความมันไว้หน้า เสร็จแล้วนะคะ แป้งใช้นิดเดียวเองแป้งฝุ่นใช้นิดเดียวจริง เขียนคิ้วก่อนนะคะ พี่เป็นคนเขียนคิ้วตรงนี้ยากนิดนึงเพราะว่าคิ้วตรงนี้มันจะหลบใน มันจะทำให้เห็นคิ้วไม่ค่อยชัด ก็ปัดหัวคิ้วนิดหนึ่งนะคะ เห็นไหมหัวคิ้วจะอ่อนๆมันก็จะสวยแล้วทำให้คิ้วเราหวานหน้าดูหวานดูละมุนนะคะ ก็คิ้วหัวคิ้วเราไม่ต้องเข้มอ่อนๆพอ ไล่เข้มกลางจางอ่อนได้ยิ่งดีนะคะ ก็ประมาณนี้เห็นไหมคะก็จะสวยคิ้วก็จะคมกริบกริบ กริบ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 นะคะ เราก็มาทาตานะคะเนี่ยการแต่งหน้าที่ยากที่สุดนะคะรู้สึกก็คือน่าจะเป็นคิ้วกับตานี่แหละค่ะยากยากเพราะตาการจะไล่สีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยากเพราะบางคนไล่สีไม่เป็น พอไล่สีไม่เป็นการแต่งหน้าก็จะลำบากนะคะนี้เราจะแต่งโทนสีชมพูดีกว่านี่เนาะโทนสีชมพู ใช้โทนสีชมพูนะคะเดี๋ยวนะ สีชมพูก็คือสีนี้เลยค่ะใส่สีเนี่ย นะคะแล้วก็เดี๋ยวรองพื้นด้วยสีชมพูอ่อนก่อนนะคะ การแต่งหน้าคือเราก็พยายามดูตัวเองว่าจุดเด่นที่หน้าเราคืออะไรอะไรคือความเด่นของหน้าก็เอาตัวนั้นมาเล่นพยายามแต่งแล้วก็พยายามโฟกัสตรงนั้นพยายามแบบ คือตรงเด่นอยู่แล้วก็พยายามให้มันเด่นขึ้นอะไรเงี้ยมันสวยเหมือนเราเป็นคนสวยอ่ะเราก็ต้องมาคนที่หน้าสวยเราก็ต้องพยายามโชว์หน้าอย่างอื่นไม่โชว์เพราะบางคนอาจจะขาสั้นสวยมากแต่ขาสั้นอะไรเงี้ยก็พยายามต้องไปปรับปรุงช่วงขาให้มันดูยาวอาจจะใส่ส้นสูงเพิ่มขึ้นแต่หน้าถ้าเราสวยแล้วเราต้องเพิ่มความสวยอีกเพื่อให้มันสะพรึงค่ะ นะคะแล้วก็มาลงสีชมพู กลางๆนะคะ สีชมพูบนสุดไล่ลงมาเลยค่ะ เสร็จเราก็มาสีชมพูกลางๆ สีชมพูตัวที่สองนะคะ ความเข้มที่สอง นี่คือใส่ไปสองสีแล้วนะคะ ชมพูที่สามนะคะจะเป็นตัวนี้1 2แล้วก็3 4นะคะ ก็ไล่แต่หัวตาเลยค่ะทำหางตาเลย เสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ เสร็จเราก็มาใช้ สีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลอ่อนนะคะ สีน้ำตาลอ่อนนิดนึงนะคะใต้ตา แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้ม ทับไปนิดนึงเบาๆนะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลอ่อนที่ ตาก่อนนะคะ เบาๆนี่คือตาเราใช้ไปแล้ว5สีนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มเก็บขอบตานะคะ เราไม่ใช้สีดำนี่ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ นะคะแล้วก็ได้ตาที่สวยแล้วค่ะ มันก็จะไล่สีมาให้นะคะ แล้วก็เราใช้ตัวนี้ตัวแปรงเนี่ย เกลี่ย มาตาสวยแล้ว เปลี่ยนจากเป็นคนละคนแล้วนะคะตอนนี้ เสร็จแล้วเราก็ มาปัดมัสคาร่ากันนะคะ ขยับปัดอายไลเนอร์ด้วยก็ได้นะคะเพื่อความปัง นะคะ ปัดมัสคาร่าก่อน ใครไม่อยากปัดมาใครอยากได้ตาที่ยาวหวานกันนี้ก็คือ ติดขนตาปลอมได้นะคะ ก็มาปัดแก้มกันค่ะ นี่เราก็จะเป็นอมวยกันนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็มาทาลิปนะคะ วันนี้อาจารย์ลิปสีอะไรดี สีชมพูนะคะ เพราะว่าตาสีชมพูวันนี้ก็จะเป็นสีชมพู จะหมดแล้ว ฉะนั้นเราต้องใช้แปรง แปรงอยู่ไหนคะ แปรงทาแก้ม แปรงทาปาก ไหมคะก็สวยแล้ววันนี้เราก็ไป เที่ยวตรุษจีนได้นะคะ แต่งหน้ารับตรุษจีนนะคะ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ตรุษจีนปีนี้ก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ร่ำรวยเงินทองทุกๆท่านนะคะ รับอั่งเปาทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ